การทำ ทางเราเนี่ยเรียก CSV นะฮะ Create Share Value แต่บางคนเนี่ยก็เรียก Sustainability คือเวลาน้องๆทำเนี่ยมันก็ต้องควบคู่กันไป มันต้อง win-win คือเกษตรกรได้นักศึกษาได้เราก็ต้องได้ด้วย ไม่งั้นมันจะไม่ยั่งยืนนะฮะถ้าเขาได้เราไม่ได้ หรือเราได้เขาไม่ได้มันก็ไม่ยั่งยืน ดังนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยอยู่เนี่ย ไม่ใช่การทำดำเนินธุรกิจอย่างเดียวนะครับ เวลาเราใช้ชีวิตประจำวันรอบตัวเนี่ยเราก็ต้องคิดถึง stakeholder ทั้งหมดใกล้ๆตัวเรานะฮะเรื่องขยะเรื่องสิ่งแวดล้อมเพื่อสังคมควบคู่กันว่าเราจะได้อะไร แต่จริงๆเนี่ย การทำพวกนี้มาเนี่ยสิ่งที่เราได้แน่ๆคือเราได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพอากาศที่ดีขึ้น ได้บริโภคของที่ healthy นะฮะไม่มีสารพิษ สิ่งที่เราทำเนี่ย คือถ้ารู้สโลแกนของเซ็นทรัลทำก็คือทำด้วยกันทำด้วยใจ เราคิดว่าทุกคนต้องร่วมกันทำไม่มีใครสามารถคนใดคนหนึ่งทำได้นะฮะพอเราคิดไปเนี่ยเราก็ คือผมเนี่ยชอบทำ branding ชอบทำการค้า ผมก็จะนึกถึงว่า ทำยังไงถึงมันจะยั่งยืน แทนที่เราจะเอาปลามาให้เขาทานเนี่ยเราสอนเขาจับปลา แล้วดูสิ่งที่เขามีรอบๆตัวเนี่ย อะไรที่เราสามารถจับมาพัฒนาได้ นะเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราก็จะดูว่าที่ตรงเนี้ยสมัยก่อนมันเคยมีอะไร แล้วมันหายไปไหน นะทำให้มันกลับมาทำใหม่ได้ไหม แล้วก็ทำให้มันนิยมนะครับ สิ่งพวกนี้เวลาน้องๆทำอะไรเนี่ยก็ ต้องดูสิ่งรอบข้างเรานะฮะแล้วเราจะเอา พวกเนี้ยมาพัฒนาให้มันเป็นผล บวกที่ดีได้ยังไง แล้วให้มันยั่งยืนได้ยังไง แล้วก็ต้องพยายามดูด้วยนะฮะว่ามีความต้องการของตลาดไหม นะเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่เราอยากจะทำแต่อาจจะไม่มีความต้องการตลาดไม่มีคนซื้อ ดังนั้นเวลาจะทำคู่กันไปเนี่ยเราต้องดูด้วย ทุกอย่างเลยนะฮะมันถึงจะยั่งยืนได้ครับกิจกรรมของเซ็นทรัลทำเนี่ยจริงๆเราทำอยู่ประมาณ 4-5 เสาหลักๆ ก็คือ1เนี่ย เราต้องการลดความเหลื่อมล้ำนะฮะดังนั้นเนี่ยเราต้องการช่วยพัฒนาเกษตรกรนะฮะเอาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ unique ของคนไทยเราเนี่ย นำมาดัดแปลงให้มันร่วมสมัยขึ้นนะครับ แปรรูปนะฮะดูแลเรื่อง การศึกษาให้กับนักเรียนให้ทุกคนเนี่ยมีการศึกษา แต่ควบคู่กันไป2อันนี้เราก็จะทำเรื่อง สิ่งแวดล้อมนะฮะเพราะว่าพยายามรณรงค์ให้ใช้พลังงานสะอาด รีไซเคิลแล้วก็กำจัด พวกขยะมูลฝอย และสุดท้ายเนี่ยก็คือรักษาศิลปวัฒนธรรม แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สุด ซึ่ง4อันเนี้ยเวลาเราทำไปด้วยกันเนี่ยมันเหมือนจะเป็นคนละเรื่องกันนะฮะแต่พอทำไปด้วยกันเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งเราจะต้องดูแลไปพร้อมๆกัน และในวันนี้เนี่ยเราก็มาเปิดบูธเซ็นทรัลทำซึ่งในงานข้าวและงาน Coffee Fest เนี่ยเราจะเน้นอยู่2อย่าง ก็คือกาแฟที่เราปลูกป่านะฮะ Coffee Fest แล้วก็งานข้าว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยขึ้นมา จริงๆข้าวเนี่ยเรา ทำเยอะมากนะฮะแต่ว่าวันนี้เรานำ11 สายพันธุ์เด็ดๆจาก7จังหวัดขึ้นมา ซึ่ง ส่วนมากนี่เราจดเป็น GI หมดแล้ว แล้วเราก็ให้เชฟเทพ เชฟลักนะฮะ แล้วก็ร้าน Spaghetti Factory เนี่ยมาทำเป็นสูตรอาหารพิเศษ ซึ่งสามารถมาชิมได้ในงานนะครับ แล้วก็ทางเชฟเนี่ยก็ทำเป็นโอมากาเสะนะฮะวันหนึ่งสองรอบ แต่รู้สึกว่าจะจองเต็มหมดแล้วนะฮะวันแรก ก็อยากให้มาชิมกันนะครับ นอกจากข้าวเนี่ยที่เราจะเอามาทานเนี่ยเราก็เลยดัดแปลงเป็นของใช้ด้วยนะฮะ อันนี้เราก็จะมี น้ำหอมข้าว ซึ่งเปิดตัวที่นี่เป็นที่แรกนะครับ แล้วก็จะดูนะครับจะมีผลิตภัณฑ์ที่เราทำกับ เปลือกข้าวเอ่ยทำกระเป๋าเอ่ยและทุกอย่างเนี่ยเราพยายามจะทำเรื่องรักโลกก็คือเป็นปลอดสารพิษและรีไซเคิลทั้งหมด